มีพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แสดงถึงความร่ำรวยของเมืองสุโขทัยเขานะครับ เขาไม่ได้โอ้อวด แต่เขาพูดจริง เขาบอกว่าเมืองสุโขทัยเนี่ยมีดังจักแตกก็คือว่า แปลเป็นไทยกลางตอนนี้ก็คือว่าภาษาปัจจุบันคือว่าเมืองสุโขทัยนั้นร่ำรวยมาก แทบจะแตกเลยละครับ <laughs> ก็คือว่าใส่พกใส่ห่อใส่ไหไว้ก็ล้นไหนะครับเงินทองก็ร่ำรวยขนาดนั้นนะครับ ถึงได้เอามาสร้างพุทธรูปนี่ครับ แล้วมีประเทศใดบ้างที่สร้างพุทธรูป ทองคำในยุคเมื่อ700 ปี 800 ปีได้องค์ใหญ่ขนาดนี้ไม่มีนะครับ กัมพูชาก็ไม่ได้มีองค์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ แสดงถึงความร่ำรวยของสุโขทัยเขาจริง ๆ นะครับ เขา มีหลายองค์ด้วยแล้วครับ ยังเคราะห์ดีที่มันยังเป็นมรดกสืบทอดกันมา ถ้าไม่เอาปูน